สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลักสูตรไทยไปทางไหนดีนะครับ ในวันนี้นะครับ รายการของเราไม่ได้มาเล่นๆนะครับ แต่มีกลิ่นอายของการบันเทิงนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับ ไม่หลับในระหว่างที่ดูรายการนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเรามีคำถามนะครับสำคัญนะครับที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะเกี่ยวกับการศึกษาไทยนะครับ นั่นก็คือหลักสูตรแบบไหนที่ตอบโจทย์คนไทยนะครับ เพราะในทุกวันนี้นะครับหลายคนนะครับเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับ หรือสิ่งที่นักเรียนกำลังเป็นอยู่นะครับ นี่คือกำลังฝึกกายกรรมหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่านักเรียนนะครับแบกหนังสือมาเรียนเยอะมากๆนะครับ ซึ่งและแน่นอนว่าในวันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันนะครับ ที่จะมาช่วยกันวิเคราะห์ถกเถียงนะครับ และอาจจะต้องร้องไห้กันบ้างในบางส่วนของรายการนะครับ ซึ่งท่านแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณหญิงดรอารยาอาสาเถียงนะครับ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานาราธิวาสนะครับ ปัจจุบันนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะต้องคอยเตือนท่านนะครับ ว่าห้ามใช้คำศัพท์ที่ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผู้ชมของเรานะครับ เป็นผู้ชมทั่วไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับท่านที่สองนะครับที่มาด้วยกันกับท่านดรอารยาครับ นั่นก็คือคุณหญิงสิริวัลจงมีสุขมีสุขเถิดครับ ปัจจุบันนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานาราธิวาสนะครับ ซึ่งรับตำแหน่งต่อจากคุณหญิงอารยานั่นเองครับ ซึ่งในอีกสองวันนะครับ ท่านจะเกษียณอายุราชการแล้วครับ ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับของเราที่ได้เรียนเชิญท่านนะครับ มาร่วมเสวนานะครับ ก่อนที่ท่านจะเกษียณในอีกสองวันนะครับ ต่อไปนะครับ อีกทีมหนึ่งครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมีการเขาเรียกว่าถกเถียงหรือดีเบตกันนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมผู้บริหารรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ท่านแรกนะครับ ขอแนะนำนะครับ ดรทัพไทยใหญ่พิสดารครับ ท่านผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดาวยอวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตแปดครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ท่านดรนรกดงดอกงิ้วบานนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมกระทะทองแดงวิทยาคารนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต แปดจุดห้า ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะมาถกเถียงนะครับ และแสดงความคิดเห็นนะครับ นั่นก็คือ หลักสูตรไทยนะครับ ขออภัยนะครับ หลักสูตรแบบไหนที่ตอบโจทย์คนไทยนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตนะครับ ก่อนที่เราจะถกเถียงกันนะครับ อยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับ หลักสูตรในปัจจุบันว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับหลักสูตรในปัจจุบันครับ ขอเรียนเชิญท่านแรกเลยครับ ท่านดรอารยาอาสาเถียงครับ
สำหรับหลักสูตรนะคะก็คือ เข็มทิศ นะเข็มทิศ เป็นเบ้าหลอม พลเมือง นะคะในการจัดการศึกษาไม่มีหลักสูตรไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้าง ไปกันใหญ่ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สื่อนะ ครู วันนี้เดี๋ยวเรา ก็น่าจะได้พูดคุยกันกับผู้อำนวยการยุคใหม่ๆนะ เดี๋ยวให้ท่านอีกท่านหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะเดี๋ยวจะพูดคนเดียวหมดซะก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหญิงดรอารยานะคะ สำหรับดิฉันนะคะก็คิดว่านะคะ หลักสูตรนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะในปัจจุบันทุกโรงเรียนจะต้องมีหลักสูตรนะคะ ซึ่งหลักสูตรในสมัยนี้นะคะก็แตกต่างจากสมัยก่อนเป็นอย่างมากนะคะ ค่ะ พูดเยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไอค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ทุกท่านครับ โลกของเราพัฒนาไปไกล หลังจากที่มนุษย์ คิดเดินทางออกนอกอวกาศ ดังนั้นหลักสูตรที่ใช่หลักสูตรที่เลิศหรู ที่ดีต่อโลกปัจจุบันก็คือการคิดสร้างสรรค์และคิดนอกกรอบขอบคุณครับ
ครับสำหรับหลักสูตรก็คนรุ่นใหม่อย่างเรานะหลักสูตรก็คือหลักสูตรนั่นแหละอย่าไปคิดอะไรมากใช่ไหมนะครับมันก็คือแบบที่เราใช้เรียนนะครับแต่มันต้องปรับให้เข้ากับปัจจุบันแค่นั้นเองครับ
ครับ ดรณรงค์ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ
เชิญพิธีกรครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะครับที่ได้นำเสนอแนวคิดนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรว่าคืออะไรนะครับสรุปแล้วนะครับหลักสูตรก็คือเข็มทิศนะครับหรือกรอบที่เราใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับซึ่ง ถ้าหลักสูตรดีนะครับก็จะส่งผลทำให้ผู้เรียนของเรานะครับมีคุณภาพตามไปด้วยนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมีการถกเถียงกันอยู่สามประเด็นนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรนะครับซึ่งประเด็นแรกนะครับก็คือรูปแบบการสอนนะครับประเด็นที่สองคือสื่อและบรรยากาศในการเรียนและประเด็นที่สามการวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับได้ให้แขกรับเชิญของเรานะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือรูปแบบการสอนนะครับขอเรียนเชิญท่านดรอารยานะครับเป็นท่านแรกครับ
คือ ประเทศไทย มีการจัดหลักสูตรมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย นะคะ คือจากการฟังแบบนี้ดรเองเนี่ยก็เป็นครูสังคมมาก่อนนะดังนั้นเนี่ย เราจัดการศึกษาเราจัดหลักสูตรตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ ปัจจุบันเป็นหลักสูตรที่ชื่อว่าแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ คือสิ่งที่เราจะเห็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นก็คือการจำ การท่องจำนะ เด็กไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ย จากการที่เราไปประเมินนะคะ ขาดการ ขาดการท่องจำ บางคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จบประถมศึกษามาได้อย่างไรก็ไม่ทราบนะคะ ขึ้นมามัธยมเนี่ยก็ยังเขียนไม่ได้ อ่านก็ไม่เป็น ไม่คล่อง อ่านผิดนะคะ ดังนั้นมันเป็นความล้มเหลวของหลักสูตร ซึ่งอาจจะมองข้ามการท่องจำ การท่องจำมีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำซ้ำนะ มันจะทำให้สมองของเด็กเนี่ยจดจำในระยะยาวได้ แต่ปัจจุบันครูอาจจะมองข้าม ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นยุคใหม่ยุคสมัยใหม่นะคะ คนรุ่นเก่าอย่างเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่า ยุคสมัยมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าจะฝากถึงการเรียนการสอนรูปแบบการสอนก็คืออยากให้ครูทุกคนเนี่ยกลับมาใช้การท่องจำนะ ให้เด็กได้ท่องได้จำได้ทำซ้ำนะคะ เขาจะได้มีวินัย ฝากในเรื่องนี้ไว้สำหรับรูปแบบการสอนค่ะ อยากจะฟังผู้บริหารยุคใหม่นะว่าเห็นต่างกับเราอย่างไรนะคะ
ครับสำหรับดร.อารยานะครับก็ได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรที่เน้นการท่องและจำนะครับซึ่งเป็นเป็นแนวคิดนะครับของทีมทีมนี้นะครับทีมผู้บริหารหญิงนะครับต่อไปนะครับทีมผู้บริหารยุคใหม่ครับนะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านดร.ทัพไทยใหญ่พิสดารครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตอารยานะครับ แล้วก็พี่ พิธีกรชื่ออะไรนะครับ ผมยังไม่ทราบชื่อพิธีกร
อ๋อโอ้ผมลืมแนะนำตัวนะ <laughs> มัวแต่ตื่นเต้นกับแขกรับเชิญนะครับเพราะว่ากับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมก็วันนี้รับหน้าที่เป็นดำเนินรายการนะครับชื่อว่าหนุ่มกัญชาครับ
โอ้โหเคลิ้มกันเชียวนะครับ <laughs> นะครับอ่ะก็ได้ฟังความคิดความเห็นนะครับจากท่านท่านผอ.อารยานะครับ ท่านว่า หลักสูตรไทยเนี่ยต้องกลับมานะให้ทุกคนท่องต้องจำนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับในยุคก่อนตอนผมเป็นเด็กผมก็ถือก็ก็ก็ถูกนะครับ ท่องจำเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับบอกว่า โลกของเรานะครับเริ่มพัฒนาไปไกลก็หลังจากที่มนุษย์เริ่มอยากเดินทางออกนอกอวกาศ นะครับ ที่ท่านพูดมานั่นคือยุคสุโขทัยทั้งนั้นนะครับ ท่านก็เลยย่ำยืนอยู่ที่เดิมของท่านเองนะครับ ก็คือฝึกให้ท่องให้จำท่องจำอยู่นั้นนะครับ แต่ไม่ได้ให้ฝึกคิดอะไร ฉะนั้นหลักสูตรที่แสนดีในยุคปัจจุบันนี้ที่เห็นแล้วว่ามันดี เพราะว่าอะไรครับวิทยาการก้าวไกลนะครับ เนื่องจากคนเราอยากรู้อะไรใหม่ๆ ใช่ไหมครับ ต้องพาคิดสร้างสรรค์ครับผม ดังนั้น การคิดสร้างสรรค์จึงเป็นหลักสูตรที่ควรนำมาใช้ไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียว ฝึกให้เขามีอิสระทางด้านการคิด คิดสร้างสรรค์ในทุกอย่างที่เขาอยากจะทำใครชอบฟิสิกส์ก็คิดคำนวณออกอวกาศไป ใครชอบศิลปะก็วาดลายเส้นแนวใหม่ เช่นวาดการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับ โลกฮือฮามากในยุคนั้น ทุกวันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนปัจจุบันในการวาดลายเส้นวาดอะไรใหม่สำหรับผมก็ขอพูดในเท่านี้ก่อนนะครับ คิดสร้างสรรค์ครับผม
ครับนั่นก็คือแนวคิดนะครับของท่านดรทัพไทยใหญ่พิสดารนะครับ ก็คือเน้นนะครับให้เรารู้จักคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการตอบโจทย์หลักสูตรปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ฟังมานะครับทั้งสองด้านนะครับ ก็มีมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักสูตรที่ต่างกันนะครับ ขออีกสักนิดนึงนะครับ ขอให้ท่านดรสิริวัลจงมีสุขมีสุขเถิดนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปแบบการสอนนะครับ เพื่อที่จะหักล้างความคิดของทีมผู้อำนวยการผู้บริหารรุ่นใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณพิธีกรนะคะค่ะสำหรับดิฉันนะคะดิฉันก็มองว่าการท่องจำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ในยุคสมัยนี้ไม่มีกันแล้วค่ะอย่างดิฉันนะคะได้ไปตามโรงเรียนต่างๆไม่ค่อยได้ยินเสียงเด็กท่องจำแล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงกอไก่ขอไข่ไม่ค่อยได้ยินเสียงท่องสูตรคูณแล้วนะคะการท่องนะคะดิฉันมองว่าอ๋อโอเคโอเคหรือยัง มาพร้อมเสียงโอเคค่ะค่ะการท่องจำนะคะพอท่องแล้วเด็กก็จะเกิดการจำพอเด็กเกิดการจำนะคะเด็กก็จะเกิดความเข้า
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงฝ่ายเทคนิคดูหน่อยครับ
ค่ะ จำนะคะแล้วก็เกิดความเข้าใจนะคะแล้วเด็กก็จะนำไปใช้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของการท่องจำแล้วนะคะการที่เด็กจดตามบนกระดานนะคะหรือว่าเขียนตามครูบนกระดานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เด็กจำได้เหมือนกันเขาเขียนเขาเน้นเขาย้ำเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เด็กเกิดการจำได้นะคะอ่าค่ะสำหรับดิฉันก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเชิญท่านผู้บริหารยุคใหม่ค่ะ
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
ครับนั่นก็เป็นความคิดนะครับของท่านคุณหญิงสิริวัลจงมีสุขมีสุขเถิดนะครับ ต่อไปนะครับขอเชิญผอ.นรกครับ
เอา ทำไมมาขำกันอีก
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ เราท่องจำไปเราก็ไม่จำหรอกครับใช่ไหมครับเพราะว่าใช่ไหมเราท่องไปอะไรนะแต่ก่อนเรา ก่อนเลิกเรียนใช่ไหมเราก็จะท่อง สูตรคูณ เอ บี ซี บ้างอะไรต่างๆไม่จำผมก็ไม่จำนะครับเราเป็นผู้บริหารสมัยใหม่เป็นครูสมัยใหม่แล้วใช่ไหมเวลาเราสอนเด็กใช่ไหมครับเราก็ต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมนะครับทุกวันนี้สื่อมันเยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่ง เอาจริงการการการท่องจำมันก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ดีสำหรับผมนะเราเป็น ผู้บริหารเป็นครูยุคใหม่นะครับเราต้องสอนให้เด็กเนี่ยแสดงความคิดเห็นใช่ไหมครับอยู่ในห้องเรียนต้องให้เด็กเขาได้เกิดความคิดเห็นเกิดความกล้าแสดงออกในชั้นเรียนนะครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยคือการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับการท่องจำมันเป็นแพทเทิร์นมากเกินไปใช่ไหมนะครับอย่างเช่นเราท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกเขาบอกว่าอักษรตัวนี้ตัวที่สิบตัวไหนเราจำได้ไหมว่าเป็นตัวกอไก่หรือขอไข่เราก็จำไม่ได้เพราะเราท่องตั้งแต่ ท่องไล่ไปเรื่อยๆนะครับใช่ไหมมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับให้เด็กกล้าแสดงออกในชั้นเรียนอันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรผลักดันมากกว่าการท่องจำครับ
ครับสำหรับ ครับสำหรับท่านผอ.นรกนะครับก็ได้เสนอนะครับมาอยู่สาม keyword สำคัญนะครับนั่นก็คือหนึ่งก็คือสร้างสรรค์นะครับมีส่วนร่วมแล้วก็กล้าแสดงออกนั่นเองนะครับซึ่งก็ หลังจากนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับและผู้รับชมทุกท่านนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆของเรานะครับหรือนักเรียนในโรงเรียนของเรานะครับมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปนะครับประเด็นที่สองที่เราจะถกเถียงกันนะครับนั่นก็คือสื่อและบรรยากาศในการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านคุณหญิงอารยาอาสาเถียงครับ
คือในเรื่องของสื่อการเรียนรู้นะคะ หนังสือเรียนเนี่ยมีความจำเป็น สำคัญที่สุดเป็นสื่อที่สำคัญที่สุด และยังคงต้องมีอยู่ นะมากกว่าสื่อในเรื่องอื่นโรงเรียนไหนที่ไม่ได้ใช้หนังสือเรียนแล้วนะคะก็ต้องต้องกลับมาพิจารณากันในเรื่องนี้เพราะว่าเราก็จะนำคือคือการท่องจำเมื่อสักครู่ที่ได้พูดไปเนี่ยเกี่ยวกับรูปแบบการเรียนเนี่ยนะคะก็ท่องจำเราท่องจำจากที่ไหนล่ะเราก็ต้องท่องจำจากสื่อนั่นก็คือหนังสือเรียนหนังสือเรียนเนี่ยมันถูก คิดค้นโดยนักวิชาการนะคะที่เขานำทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมเอาไว้นะคะและมันก็เป็นสื่อที่มีประโยชน์ต่อผู้เรียนมากที่สุดในทางตรงนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่เขียนไม่ถูกเขียนไม่ถูกบันทึกเอาไว้เราจะบันทึกเอาไว้เพียงแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่เหมาะสมที่เด็กควรจะได้รู้ดังนั้น ดร.คิดว่า สื่อที่ดีที่สุดคือหนังสือเรียน ค่ะ
ครับผอ.ทัพไทยใหญ่พิสดาร มีอะไรจะโต้เถียงไหมครับ
อ่าทุกท่านครับ ทุกท่านลองจินตนาการตามผมนิดหนึ่งนะฮะ ลองหลับตาคิดในหัว ผมพูดคำว่ามีดอกไม้ สีชมพู เป็นช่อเป็นช่อวางไว้ แล้วก็มีเจกันถักได้ ด้วยหวาย ท่านลองจินตนาการท่านจะเห็นภาพในหัวใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งถ้าเกิดว่าท่านอ่านนิยายหรืออ่านหนังสือท่านก็จะเห็นภาพแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าผม นำมาวางให้ท่านดูอย่างนี้ท่านจะเห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ท่านรู้ตรงหน้ามันคืออะไรลักษณะหน้าตาเป็นยังไงดังนั้นการอ่านหนังสือนะครับมันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ตามคำบอกกล่าวจากคนรุ่นอดีตที่เขาพิจารณาคัดกรองมาแล้วให้เราเรียนแต่ถ้าเกิดเรามีกราฟมีกราฟิกมีดีไซน์มีแอนิเมชันมาดึงดูดความเร้าใจนะครับอ่าสูงยาวขาวดีจังเลยวางไว้ให้ดูเนี่ยนะครับท่านก็จะมีความรู้สึกอยากเรียนมากขึ้นดังนั้นสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่นะครับเป็นสิ่งที่คิดว่าดีกว่าตำราหนังสืออย่างแท้แน่นอนครับสื่อมีมากมายนะครับไม่ใช่แค่หนังสือสื่อทั้งสภาพจริงสื่อจากประสบการณ์ทุกอย่างเป็นสื่อให้ท่านเรียนรู้ได้หมดขอบคุณครับ
ครับเพื่อเป็นการกระชับเวลาของรายการนะครับ เดี๋ยวให้ตอบประเด็นประเด็นทีมละคนกันแล้วกันนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือการวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านคุณหญิงสิริวัลจงมีสุขมีสุขเถิดนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ครับ
ค่ะ สำหรับ อ่าประเด็นการประเมินผลนะคะ ดิฉันมองว่าการสอบนะคะ การวัดผลนะคะ โดยการ วัดผลด้วยตัวเลขหรือคะแนนนะคะ แล้วก็การใช้เกณฑ์อย่างละเอียดนะคะ อันนี้ ดิฉันมองว่า มันควรที่จะเป็นการประเมินด้วยการสอบค่ะ อย่างในทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมีการสอบอยู่ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าเรียนต่อ การสอบปลายภาคเรียน ก็ยังต้องมีการสอบอยู่ ต้องวัดผลด้วยคะแนนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าการประเมินผลนะคะ ใช้ข้อสอบดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับประเด็นเรื่องการวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับท่านคุณหญิง สิริวัลนะครับได้ให้แนวคิดว่าการสอบดีที่สุดนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของทีมผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับ ขอเชิญผอ.ณรงค์ครับ
ครับการสอบเนี่ยนะมันดีไหมมันก็ดีนั่นแหละใช่ไหมครับการสอบเราสอบแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือของการสอบคือเราต้องการอะไรจากผู้เรียน เราต้องการวัดอะไรจากเขาใช่ไหมคณิตศาสตร์เรียนคณิตศาสตร์เราต้องการวัดอะไรเรียนสังคมเราต้องการวัดอะไรเรียนพละเราต้องการวัดอะไร แต่ในแบบเก่ามันมีแต่ กระดาษคำตอบมีแต่ตัวมีแต่ช้อยให้เขาเลือกเขาก็เลือกตามนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วการสอบที่ดีที่สุดมันไม่ใช่แค่ต้องทำในตัวของกระดาษเรามีวิธีเยอะแยะมากมายในการวัดการสอบการประเมินผลนะครับการปฏิบัติการสัมภาษณ์ให้เด็กมานั่งเนี่ยเราสัมภาษณ์เลยเขาเรียนเป็นไงบ้างความคิดเห็นเขาเป็นยังไงนะครับเราวัดได้หลายอย่างอีกอย่างหนึ่งการใช้ข้อสอบมันเปลืองครับนี่ผมอยู่โรงเรียนเล็กๆเนี่ยโอ้โหกระดาษแทบไม่พอปริ้นข้อสอบกันระนาวเลยนะครับนี่เราเป็นครูยุคใหม่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับการสอบไม่การประเมินการสอบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการอะไรจากผู้เรียนนะครับเราต้องการให้เขาปฏิบัติได้ไหมวิชานี้เขาทำแบบฝึกหัดแบบนี้เขาทำได้ไหมโจทย์เปลี่ยนแปลงใหม่เขาทำได้ไหมนะครับงั้นแล้วเราใช้วิธีการสอบแบบใหม่ดีกว่านะครับให้เขามาปฏิบัติให้เขามาบอกเล่าให้เราฟังดูพฤติกรรมของเขาก็ได้นะครับในชั้นเรียนเราไม่จำเป็นต้องนั่งทำข้อสอบ ที่คุณครูออกให้แล้วก็ทำให้มันเสร็จๆไปเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็อย่าลืมว่าเราต้องการอะไรจากผู้เรียน เนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นบ้างให้เขาได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็เราสามารถนำเอาสิ่งนั้นแหละมาประเมินวัดนะครับว่าเขารู้อะไรจากที่เราสอนไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็นแนวคิดของท่านผู้บริหารยุคใหม่นะครับจากผอ.นรกนะครับให้ความคิดเห็นมาว่าการสอบนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำในกระดาษอย่างเดียวนะครับหรือเป็นข้อสอบที่เราคุ้นชินในปัจจุบันนะครับแต่เราควรคำนึงว่าเราจะวัดอะไรจากผู้เรียนให้มันตรงจุดที่สุดมันเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะ คนละครึ่งทาง
เป็นไปไม่ได้ครับเราต้อง ไม่ไม่เอาแล้วกระดาษคำตอบเราสอบแบบอย่างอื่นดีกว่าครับไม่เอาไม่เอาครับอันเชยมันเชยแล้ว
ผู้บริหารหญิงมีความคิดเห็นว่ายังไงครับ
ก็แล้วแต่บริบทแล้วแต่บริบทของสถานศึกษาแล้วแต่บริบทของเด็ก ถ้าเป็นโรงเรียนที่มี หลักสูตรเกี่ยวกับภาษาก็อย่างอย่างที่ท่านว่าก็สามารถทำได้นะภาษากีฬาแต่ถ้าหากว่าเป็นโรงเรียนที่เน้นวิชาการก็อาจยังต้องใช้ข้อสอบอยู่ดังนั้นก็ในเรื่องของบริบทสถานศึกษาบริบทผู้เรียนให้ให้พิจารณาดูนะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้รับ ข้อคิดนะครับ แล้วก็แนวทางต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการบริหารนะครับ ซึ่งการสนทนาในวันนี้นะครับ จะช่วยกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมทุกท่านที่จะต้องตัดสินใจเอาเองว่า เราอยากให้โรงเรียนของเรา หรืออยากให้การศึกษาไทยของเราเดินทางไปในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทีมผู้บริหารหญิงนะครับ ท่านดรอารยาอาสาเถียงครับ และท่านสิริวัลจงมีสุขมีสุขเถิดครับ ครับ และท่านผู้บริหารชายยุคใหม่นะครับ ท่านดรทัพไทยใหญ่พิสดารครับ และท่านดรนรกดงดอกงิ้วบานครับ ครับ ซึ่งในวันนี้เป็นเกียรติกับรายการของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกสักครั้งนะครับสำหรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ เราจะมากับคำถามที่ว่าถ้าเรียนออนไลน์ดีขนาดนี้ แล้วโรงเรียนยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ตัดพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ สวัสดีครับ